ตำนานพญาครุฑกับนางมณีจันทร์ ในยุคที่มนุษย์เทวดาและสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติยังคงดำรงอยู่ร่วมกันบนโลกใบนี้ มีตำนานเล่าขานถึงพญาครุฑผู้ทรงพลังองอาจและงดงามแห่งอาณาจักรครุฑ เขาคือพญาสุรครุฑผู้มีปีกอันแกร่งกล้าและสามารถบินข้ามภูเขาและแม่น้ำใหญ่ในพริบตา ในโลกมนุษย์มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่า นางมณีจันทร์ งามเลิศล้ำจนทุกคนต่างหลงไหล เธอเป็นธิดาของกษัตริย์ผู้ปกครองอาณาจักรที่มั่งคั่ง วันหนึ่งพญาสุรครุฑบินผ่านอาณาจักรของนางมณีจันทร์ เขาบังเอิญได้ยินเสียงขลุ่ยที่นางเป่าเล่นในสวนหลวง เสียงนั้นชวนให้พญาครุฑหลงไหล เขาจึงแอบมองดูนางจากเบื้องบน และตกหลุมรักในทันที ด้วยความที่ครุฑสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ พญาสุรครุฑจึงปลอมตัวเป็นชายหนุ่มรูปงาม และเข้าไปใกล้ชิดกับนางในสวน นางมณีจันทร์เองก็รู้สึกประทับใจในความสง่างามของเขาทั้งคู่พูดคุย และสนิทสนมกันจนเกิดเป็นความรัก เมื่อเวลาผ่านไปพญาสุรครุฑรู้สึกผิดที่ปกปิดตัวตน จึงตัดสินใจบอกความจริงกับนางมณีจันทร์ว่าเขาคือพญาครุฑไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา นางมณีจันทร์แม้จะตกใจในตอนแรก แต่ด้วยความรักที่มีต่อกัน นางยอมรับในตัวตนของเขา และทั้งสองตัดสินใจที่จะอยู่ด้วยกัน ความรักของพวกเขาไม่ราบรื่นนัก เพราะเมื่อกษัตริย์ผู้เป็นบิดาของนางมณีจันทร์รู้เรื่องก็ไม่พอใจอย่างยิ่ง ทรงมองว่าครุฑเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่างจากมนุษย์และไม่น่าไว้วางใจ พระองค์จึงส่งกองทัพมาโจมตีพญาสุรครุฑ พญาสุรครุฑแม้จะมีพลังอำนาจมาก แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำร้ายมนุษย์ เขาเพียงป้องกันตัวด้วยปีกอันทรงพลัง และพยายามเจรจาเพื่อพิสูจน์ความรักที่แท้จริงของเขาต่อนางมณีจันทร์ ในที่สุด กษัตริย์ก็ยอมรับความรักของทั้งสองเมื่อเห็นความจริงใจของพญาสุรครุฑ พญาสุรครุฑและนางมณีจันทร์ได้แต่งงานกัน และย้ายไปอยู่ในอาณาจักรครุฑที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และความงดงาม ทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทว่าความรักนี้มาพร้อมกับคำสาบานว่า นางมณีจันทร์จะต้องไม่เปิดเผยความลับเกี่ยวกับอาณาจักรครุฑและตัวตนของพญาสุรครุฑแก่ผู้ใด ไม่เช่นนั้นจะเกิดหาย